วันนี้ผมจะพามา
ไม่ ไม่ วันนี้ผมจะพามาเล่นคุณยายแกรนนี่ล้อเล่นนะ ผมไม่รู้หรอก
เพราะว่าผมโดนเขาจับ ไม่รู้เพราะผมไปตีเขานะคะ นี่สมมุตินะครับ
บ้าหรือเปล่า ตีคุณยาย คุณยายมันขนาดนั้นเลยเหรอ คุณยายเจ็บจนต้องมานี้เลยเหรอ พี่เต้รอหนูก่อนนะ เออ คือตอนนี้เตชินนำหน้าผมไป งั้นเตชินไปก่อนเลยก็ได้ อ้าว ที่จริงแล้วอะ เตชินอะกำลัง ที่จริงแล้วผมนำหน้าเตชินนะ
อ้าว เราต้อง
เก็บ ไม่ต้องรอก็ได้นะ แต่หนูจะรอให้พี่เตไปก่อน เพราะว่าพี่เตเคยไปก่อนแล้วไง หนูก็เลยจะไปก่อน นี่เก็บเงินด้วยนะพี่เต ถ้าไม่เก็บอะ มันจะไม่ได้ มันต้องเก็บเงินด้วย เตชิน อะไรอะ มันบอกว่าอะไรอะ เตชิน เอาไม่ใช่ เตชินอยู่ไหนอะ โอเค เตชินหนูอยู่นี่ พี่เตหยุดถือเคาะ พี่เตหยุดถือนี้ได้แล้ว นี่ นี่หนูอยู่ข้างพี่เต นี่หนูกระโดดอยู่ เฮ้ พี่เต ระหว่างไปต้องเก็บเหรียญด้วย พี่เตทำไมไม่ไปกดปุ่มล่ะ
อ้าว จะบิน
ฮะ เก็บเงินให้ฝ่ายเดิน ไม่เป็นไร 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 โห ตัวโคตรโหดเลย เอาใหม่ รอบนี้เราจะเดินไปแบบ
อะไรนะ
มาบอกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาเตชินกัน เตชินอยู่ไหนอะ
เตชินกำลังทุบค้อนอยู่เนี่ย
ทุบทำบ้าอะไร ไม่ต้องทุบ แค่กด นี่ขอเงินหน่อยนะ นี่คือการทุบให้มีเงิน เพราะว่าถ้าเราทุบคนอื่นอะเราจะได้เงินของคนอื่นมา แล้วซึ่งหนูกำลังทุบเตชินอยู่
มันทุบไม่ได้อะ มันไม่เปิดให้เรา
โอเค หนูไปก่อนแหละ
มันไม่
ก็บอกให้กดปุ่มไง
ปุ่มไหน
เห็นไหม เห็นไหม เห็นลูกศรมันไหมล่ะ
อ้าว มันอยู่ข้างล่าง มันจะไปได้ไงอะ
ก็เดี๋ยว โห ตัวเองโง่มากเลย ได้แล้ว